สถานการณ์โควิด-19 ทำให้การเลือกตั้งนายกอบจ.และสจ.ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 20 นี้เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง ติดตามครับ จู่โจมอาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านทรงพล คงจำได้หลายวันก่อนนำเสนอข่าวการก่อสร้างมาตามลำดับนะครับ ณวันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ และภารกิจแรกเป็นปฐมฤกษ์ของอาคารอเนกประสงค์แห่งนี้นะครับ คือเทศบาลเมืองลำสำแก้ว ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ใช้เป็นสถานที่เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และสมาชิกสภาจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้ครับ จู่โจมพิธีเข้าคูหาพิชิตโควิด-19 นายเสมอแสงสีนิน สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้ว นำทีมนายธนพลศรีบัว หัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุข คุณทัศนีแสงสุริยวงศ์ประธานหมู่บ้านทรงพล อสม.ศรีพองดันพงษ์และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเทศบาลเมืองลำสามแก้ว จัดเตรียมพื้นที่เตรียมความพร้อมซักซ้อมการลงคะแนนเลือกตั้งที่อาคารอเนกประสงค์หมู่บ้านทรงพลในช่วงสถานการณ์โควิด-19 นะครับ หมู่บ้านอื่นลองดูเป็นตัวอย่างนะครับ
พวกคณะกรรมการหมู่บ้านประธานชุมชนก็ช่วยกันเก็บฝาดเก็บล้างแล้วก็เอาทางเทศบาลก็ส่งรถน้ำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ทางเราก็มีการฉีดน้ำยา ฆ่าเชื้อโรคโควิดด้วยเพื่อความปลอดภัยตอนนี้เราก็เตรียมพร้อมทุกอย่างที่โดมเพื่อพี่น้องประชาชนได้สบายใจ
เมื่อพบผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีอุณหภูมิสูงเกิน 37.5 องศาเซลเซียสทำอย่างไร ฟังคุณธนพลศรีบัว หัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุขตอบครับ
ให้อสมของเรานะครับ แจ้งกรรมการในหน่วยเลือกตั้ง ให้ทราบว่าผู้มาเลือกตั้งเนี่ยมีไข้ หลังจากนั้นเราก็จะเคลียร์คนในหน่วยเลือกตั้งออกให้หมด และเราก็ นำคนที่มารับการเลือกตั้งที่มีไข้นะครับ เข้าไปสู่คูหาของเรา ซึ่งคูหาของเราเนี่ยในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเราจะมีทั้งหมด 4 คูหา ซึ่งจะมีคูหาปกติอยู่ 3 คูหา และคูหาที่สำหรับคนที่มีไข้สูงอีก 1 คูหานะครับ
และเมื่อเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จะมีการจดชื่อคนที่อยู่ใกล้เคียงไว้สำหรับติดตามอาการด้วยนะครับ จู่โจมปิดหีบเลือกตั้ง 17 นาฬิกามิน่าล่ะการเลือกตั้งครั้งนี้จึงยาวนานมากครับ ปิดหีบเลือกตั้ง 17 นาฬิกาก็เพื่อเผื่อเวลาให้โควิด-19 นี้เองครับ คุณทัศนีแสงสุริยะวงศ์ประธานหมู่บ้านทรงพลฝากเตือนลูกบ้าน ถ้ารู้ตัวว่าป่วยไข้ต้องรีบมาแต่เนิ่นๆนะครับแมสหน้ากากก็ต้องติดตัวตลอดนะครับ
ก็ได้พูดได้บอกว่าให้มาเลือกตั้งให้ก่อนเวลา แล้วก็รักษาความสะอาด
เตรียมแมส
เตรียมแมส
เว้นระยะห่าง Social Distancing เลือกตั้งครั้งนี้พิเศษหน่อย เป็นการเลือกตั้งแบบ New Normal นะครับ ช่วงถามแรงตอบแรง เครื่องวัดอุณหภูมิทางจังหวัดและกกต.เขาใจดีนะครับ ซื้อแจกทีมงานอสม.ทุกคนเลยครับ แล้วก็รู้ไหมว่าเครื่องวัดอุณหภูมิมีแบบไหนบ้าง ใช้แบตเตอรี่แบบไหนครับ
เนี่ย body ครับ body
BODY
body แปลว่าร่างกายครับถ้าอันนี้เป็นรุ่นปกตินะครับก็ยิงร่างกายเราแต่ถ้าเกิดบางรุ่นเนี่ยเขาเป็นโหมด
เนี่ยฮะ
face ก็ต้องยิงหน้า ยิงตัวไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตามไอ้ห้างสรรพสินค้าหรืออะไรที่เขาสัมผัสเนี่ยเขาสัมผัสผิวหนัง พอเขาให้ผิวหนังเป็นความฝ่ามือหน้าผากก็ได้อะไรก็ได้ไปก็ได้
ฝ่ามือ ที่เซเว่นเนี่ย
ตัวก็ได้เข้าไป
ใช่ครับใช่ครับ
ที่เซเว่นน่ะเขาจะมี
แล้วก็สแกนหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้ถ่าน
แบตเตอรี่อะไร เปิดดูหน่อยนะฮะ
นาฬิกาเนี่ยค่ะ
ผ่านนาฬิกา
นาฬิกา
อ๋อคัน 2A 3A เนี่ย 2A
ครับผม ซึ่งหาได้ตามทั่วไปเนี่ยนะครับ
ฮะถ่าน 2A
ใช่
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้าน ช่วยชาติบูรณาการนะครับ เฮเฮฮาฮาปานหน้ากับป๋าแหงมอย่าลืมนะครับ คนไทยที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ตรวจสอบสิทธิ์วันที่ 20 ธันวาคม 2563 ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เลือกตั้งนายกอบจ.และสจ.ครับ ส่วนใครที่ไม่ไปใช้สิทธิ์ต้องยื่นหนังสือแจ้งเหตุภายในวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมนี้นะครับ ไม่งั้นจะถือว่าท่านไม่สนับสนุนการปกครองระบอบประชาธิปไตย ไปสมัครเป็นสสเป็นสวเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านดำรงตำแหน่งทางการเมืองผู้บริหารท้องถิ่นไม่ได้นะครับ เป็นเวลา 2 ปี สิทธิ์อื่นๆ ก็จะถูกตัดอีกเพียบครับ ทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย เฮเฮฮาฮาปันหน้ากระปังแงมนะครับเจ้านายปูนปูน